สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนทุกคนนะครับ เข้าสู่ Channel pun1818 Gamer นะครับ วันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ากลับมาอีกครั้งนะครับกับ 10 ลูกยิงสุดสวยจาก FC นะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากส่งเข้ามาเนี่ยลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ อันดับ 10 เปิดมาบอลทะลักเข้าทางพอลสโคกดเต็มข้อลูกนี้ตุงตาข่ายทันทีครับ โอ้โหเต็มแรงเลยครับลูกนี้ อันดับที่ 9 เป็นของดีบาร่าโชว์สกอร์เปียนไป1ทีครับ โอ้โห ต้องบอกว่าจังหวะนี้เยือกเย็นมากๆครับ จอดฉ่อแล้วต้องโชว์ท่ากันสักหน่อยครับดีบาร่า อันดับ 8 หงแดงเฮลั่นครับ เฮนเดอร์สันวิ่งมากดเต็มเต็มวอลเล่ด้วยขวาครับ ซุกก้นตาข่ายกันไปเลยครับ โหจังหวะนี้ต้องเรียกได้ว่ายิงอย่างคมเลยครับ ยิงแรงไม่แพ้กันครับ แต่ดูไม่ทันขอดูอีกทีได้ไหมครับ โรเบิร์ต เรวันดอฟสกี้นะครับ ลูกนี้ยิงยังไงเอ่ย จ่ายมาจากจอร์ดี้อัลบาครับ จับ1ครั้งแล้วกดด้วยขวา โอ้โห โคตรไกลครับ แต่ก็เสียบมุมนะเนี่ย ชุลมุนเหลือเกินทะลักออกมาบูสเกตกดสิครับ รออะไรล่ะ โอ้โห กลางรับยิงแบบนี้ไปเป็นกองหน้าไหมครับ ยิงอย่างโหดเลยลูกนี้บอลมุดลงมาเฉยเลย มาถึง top five กันบ้างครับ มาครับแรดฟอร์ดครับ กดแฮตทริกครับ ต้องมาดูว่ายิงยังไงนะ แหม่ยิงคนเดียว3ลูกเลยครับวันนี้ เพื่อนๆก็มาดีใจเลยครับ ภาพไม่ค่อยชัด ลากขึ้นมาเอง ตะบันตีนยิงเอ้า เหมือนไม่เข้าแต่เป็นประตูซะอย่างนั้นครับ ขอดูอีกครั้งเลยลูกนี้ บอลพัวพันไม่รู้ยังไงกดยิงทันทีครับ แต่เข้าเฉยเลยว่ะ ซาดิโอมาเน่สะใจมาเลยครับ ดูสิครับลูกนี้ให้มาสวยๆปั่นนอกกรอบเขตโทษ อูบอลเสียบสามเหลี่ยมกันไปเลยครับ โอ้โห ลูกนี้ต้องชมเลย อันดับที่ 3 ครับ โยกหลอกไป 1 แล้วกดปั่นทันทีเรียบร้อยเลยครับ Easy Style Sancho ครับ โอ้โห ลูกนี้พี่แกเล่นหลอก 1 นะครับ สาย skill นี่สุดยอดเลยครับ ต้องติดแน่นอน จังหวะนี้ยังไงเอ่ย คืนหลังเคลียร์ออกมาไม่ดีบอลเข้าทางโรนัลดินโญ่อยู่ทางด้านซ้ายสับขาหลอกเข้าขวาแล้วปั่นโคตรไกล อย่าบอกนะเป็นประตูครับ โอ้โห ลูกนี้ โรนัลดินโญ่ครับ มหัศจรรย์จริงๆครับ มาดีใจกับเพื่อนสักหน่อยครับ โอ้โห โคตรสวยเลยครับ ดูครับดูครับ โอ้พี่แกนี่ดีใจมากเลยครับ ผมต้องขอดูภาพช้ากันอีกทีแหละครับ ดูครับจี้ขึ้นมาสับขาหลอกหนึ่งครั้งแล้วปั่นนอกกรอบโอ้ หมดคำบรรยาย อันดับหนึ่งขอยกให้มาเน่แล้วกันนะครับ สวยไม่แพ้กันลูกนี้ ปั่นโคตรไกลเลยครับ แล้วโอ้โหเสียบเสาเข้าไปเลยครับ ผู้รักษาประตูล้มทั้งยืนครับ สวยไม่แพ้กันเลยครับสองอันดับนี้เลือกอยู่นานมากครับ แต่มาเน่ลูกนี้ก็สุดจัดเหมือนกันครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากส่งเข้าประกวดเหมือนกันเนี่ย ก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ เป็น FANPAGE Facebook นะครับ ส่งเข้ามากันเยอะๆนะครับ ก็จะมาคัดเลือกอีกทีนะครับ อาจจะทำช้าหน่อยแต่ว่าตั้งใจทำแล้วมาอย่างแน่นอนนะครับ EP นี้เนี่ยก็ทิ้งช่วงไปนานเลยนะครับ แต่พอว่างปุ๊บก็จัดมาให้เพื่อนๆทันทีเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับส่วนนี้ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่รับชมมาจนจบเนาะ ก่อนจะปิดคลิปก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ